ตานี้นะครับ killer เป็นฝั่งเทเลทับบี้นะครับผมเทเลทับบี้เป็น killer นะครับคนดูส่วน survivor จะเป็นของทีมคุณนะครับผมจะเป็นทีมคุณนะ ตอนนี้จังหวะนี้นะครับผมรู้สึกว่าทีมเทเลทับบี้จะเจอ R007 แล้วเจอ 007 ของทีมคุณนะครับและจังหวะนี้อุ้ยโดนตบไวมากโอ้โห อุ้ยดีนะได้พิซซ่าก่อนแม่เมื่อกี้อาจจะตายได้นะครับเดี๋ยวไปดูเลือดเขาก่อนโอ้โหเลือดเหลือ 50 แล้วนะครับผมจังหวะนี้จะเอายังไงเอ่ย killer ของทีมเทเลทับบี้เหมือนเขาจะเลือกหยิบคูคิดมานะครับผมคูคิดเวล100ซัดด้วยไงแล้วก็วิ่งแล้ววิ่งล่าแบบแป๊ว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 แล้วก็โดนตีไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมโดนตีไปอีกทีแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม007ตายแล้วครับผมตายไปแล้วหนึ่งคนนะครับผมโอ้โหทีมคุณได้ตายไปแล้วหนึ่งคนแล้วก็เชลเลตกี้เมื่อกี้เขาเล่นพลาดนะครับแต่เขาได้หนีไปแล้วนะฮะตอนนี้สถานการณ์นะครับผมอุ้ยตีไม่โดนไปนะฮะจังหวะนี้เอาไงจะโดนหรือไม่โดนไหมไม่โดนหรืองาอุ้ยเกือบอู้โดนล้อมโดนล้อมแล้วอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยครับตอนนี้เทเลทับบี้จะเหมือนจะเก็บ survivor ฝั่งตรงข้ามคนที่2ได้หรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหโดนตีรัวๆเขาเหลือเท่าไหร่เหลือ2อู้ stun ได้ถือว่าโชคดีไปนะฮะ stun ได้ก่อนที่จะตุยนะครับผมก็ยื้อเวลาให้ทีมได้ไปอีกนิดนึงนะครับผมตอนนี้ยื้อเวลาต่อไปนะครับผมเอาแล้วทีมคุณจะรอดหรือไม่ทีมคุณ survivor เซเลตกี้จะรอดไหมโอ้ไม่รอดครับผมเรียบร้อยตายแล้วนะครับผมรอดูคนต่อไปกันดีกว่าเอาละครับ killer ของทีมเทเลทับบี้จะเอาไงต่อใครจะอยู่ใครจะไปรอดูกันนี่เอาแล้วครับจังหวะนี้นะครับผม killer ของ ทีมเทเลทับบี้ได้เจอทูทามแล้วก็ไล่ฆ่านะครับผมโยนหินไปเหมือนจะโยนไม่โดนนะและจังหวะนี้ตีไปนะครับผมอุ้ยแย่แล้วทูทามกำลังจะตายโยนพิซซ่าไหมอุ้ยโอ้โหมาดักพิซซ่าเลยดักพิซซ่าเอาไงจะได้กินไหมโอ้โหไม่ได้กินครับผมเรียบร้อยครับ Last Man Standing ได้เริ่มขึ้นแล้วเอาแล้วครับผมบทเพลงได้เริ่มขึ้นแล้วเอาไงครับจังหวะนี้ครูคริสได้ล่าแล้วครับผมโอ้โหเทเลทับบี้ทำเวลาดีมากใช้เวลาล่ารวดเร็วสุดๆเลยครับคนดูแล้วจังหวะนี้ survivor ทั้ง4คนนี้จะเอายังไงต่อโอ้โหไล่ล่าเอาและโดนตีไป โดนตีไปแล้วแล้วไงต่อจะพ้นไหมโอ้โหติดไฟ burning อย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมจบเกมครับผมและเวลาของทีมเทเลทับบี้ที่ทำได้นั่นก็คือ2นาที35วินะครับผมแล้วก็ค่า survivor หมดตี้ด้วยโอเคครับบันทึกเวลาเรียบร้อยครับผมงั้นเดี๋ยวผมไปบอกพวกเขาก่อนละกันเนาะจังหวะนี้นะครับทีมคุณได้เป็นตำแหน่ง killer นะครับผมตอนนี้ทีมคุณเป็นคนไล่ล่านะครับผมส่วนเทเลทับบี้เป็นคนเอาชีวิตรอดนะครับผมรู้สึกว่าเหมือนจะตายไปหนึ่งนะครับผมใช่แล้วทีมเทเลทับบี้เสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับผมจังหวะนี้เอาไงทีมคุณเขาจะใช้ 1x เวล100ในการข่มขู่คู่ต่อสู้นะครับผมทำให้คู่ต่อสู้นั้นขวัญผวาแล้วก็รู้สึกเกรงกลัวนะฮะจังหวะนี้เอาไงปาขึ้น Mass Infection โดนหรือไม่ไม่โดนนะครับผมเขาเล็งล่าแถบนะครับแถบตอนนี้เหมือนจะโดนไล่ล่าเอาไงจังหวะนี้จะรอดหรือไม่ต้องรอดูนะครับศึกตอนนี้เอาแล้วเปิดตาแล้วครับผมเปิดตาแล้วแล้วโดนตีไปนะครับจังหวะนี้เอาไงต่ออุ้ยโดนจิ้มไปแล้วก็ตีศึกนี้เอายังไงฮะตีไปอุ้ยตีไม่โดนนะครับผมโอ้โหทีมคุณทีมเทเลทับบี้รู้สึกว่าจะเน้นสับขาหลอกแบบเน้นวิ่งวนนะครับผมแล้วก็มีเกตผู้ช่วยเกตจะช่วยเพื่อนได้ไหมเหมือนจังหวะนี้ Mass Infection โดนไหมไม่โดนอุ้ยเกือบโดนเกตนะครับผมถ้าเมื่อกี้โดนเกตบอกเลยเกตจะพลิกได้นะครับเรียบร้อยครับผมทีมเทเลทับบี้ตายไปอีกหนึ่งคนนะครับผมทูไทม์ได้ตายไปแล้วนะครับต่อไปเหมือนลายต่อไปน่าจะเป็นเกตนะอยู่ใกล้อย่างนี้หรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่ หรือใช่โอเคเขาลากเกตปลาขึ้นไปอุ้ยสับขาหลอกโดนไหมไม่โดนนะครับผมเหมือนจะไม่โดนนะครับจังหวะนี้เอาไงต่อเอ่ยจะรอดูนะครับผมตอนนี้ต้องรอดูไล่ล่าแล้วอะไหนดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปฝันดีนะครับใครที่ไปนอนแล้วก็ฝันดีนะครับผม bye กินหมาแม็กให้อร่อยนะครับเอ้ยเราไปกินหมาผมมาแชทกินหมาผมเล่นเฉยเลยอะใจเย็นนะครับผมจังหวะนี้วันเอ็กเอามีการใส่หน้าโชว์นะครับผมใส่หน้าเอาไงเราจะไปทางไหนนะครับผมใครที่อยากจะสนับสนุน Max Tournament ก็สามารถช่วยกัน donate คนละนิดคนละหน่อยได้นะหรือว่าแค่เข้ามารับชมหรือว่าเพียงแค่กดไลค์ก็ได้นะคนดูแค่กดไลค์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยมากๆแล้วแค่นี้ผมก็จะได้รู้แล้วว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านอยากให้ผมมีจัดอีเวนต์ Max Tournament ต่ออีกหรือเปล่าในซีซั่นหน้าหรือว่าในเกมหน้าๆนะครับผมก็โอเคก็ประมาณนั้นแล้วกันเดี๋ยวผมจะรอดูแล้วกันว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่าค่อยว่ากันนะฮะโอเคงั้นเราพากต่อดีกว่าทีมกันเหมือนเขาจะพยายามหาวิธีฆ่าแถบให้ได้ก่อนนะครับและจังหวะนี้เหมือนจะหมุนตัวไปมาและจังหวะนี้เอ้ยมาแล้วตีโดนไหมไม่โดนนะครับผมโอ้โหแถบคนนี้บอกเลยว่าจุกพิวมากในสมาชิกเทเลทับบี้เลือดเหลือแค่10เหมือนจะโดนเรียบร้อยครับผมโดนล็อกหัวเรียบร้อยตายเรียบร้อย Last Man Standing ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมจังหวะนี้เทเลทับบี้เหลือแค่คนเดียวแล้วนะครับผมมาดูกันศึกตัดสินและว่า killer ทีมไหนจะใช้เวลาฆ่าไวกว่าจังหวะนี้โดนตีไปหนึ่งทีครับผมโดนตีไปแล้วแล้วจังหวะนี้วันเอ็กไล่ล่าต่อโอ้ชนไปหนึ่งทีเอาไงฮะจังหวะนี้จะรอดหรือไม่จะรอดไหมหรือจะล่ายังไงโอ้โหมีบล็อกไหมจะบล็อกดักไหมอุ้ยโอ้โหมีดักเอ้ยบูโอ้โหมี moonwalk ด้วยกลุ่มทีมที่ได้รักพี่เทเลทับบี้มี moonwalk ด้วยแม็กว่าไงครับเออเอาแล้วครับอ๋อ Max Tournament โดนตัดเป็นคลิปไหมครับอนาคตกล่าวว่าจะมีตัดเป็นไฮไลท์อยู่ครับอาจจะมีตัดแบบรวมเฉพาะที่ผมพากย์ไม่ก็อาจจะแบบเสียงในเกมอ่ะเนาะค่อยว่ากันละกันนะแชทตอนนี้ผมขออนุญาตพากตี้นี้ให้เสร็จก่อนละกันวันนี้ใกล้จบแล้ววันนี้ใกล้จบแล้วอันนี้ทีมสุดท้ายของวันนี้แล้วครับผมจังหวะนี้เอาไงต่อครับผมเหมือนทีมเออร์แซกำลังจะไล่ต่อนะครับผมไล่ล่าทีมเกตอย่างเมามันและปาขึ้นไม่โดนเฮ้ยลูกน้อง MVP หรือเปล่าเรียบร้อย buff ให้วันเอ็กแล้ววันเอ็กได้ buff วิ่งเร็วแต่หมุน stamina จะหมดเฮ้ยอย่าบอกนะว่าถ้าชนะแล้วก็แสดงว่าเฮ้ยถ้าเขารอดแสดงว่าเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมทีมโอ้โหทีมเทเลทับบี้รอดไป1คนนะครับผมใช้เวลาในเกมไป4นาที31วินะครับผมเทเลทับบี้ได้ไปอีก1แต้มนะครับผมโอ้โห เทเลทับบี้คนสุดท้ายเขาได้นี่ด้วยเขารอดไป1คนนะครับผมตานี้ killer จะเป็นของฝั่งเทเลทับบี้นะครับผมตานี้ killer เป็นเทเลทับบี้นะเทเลทับบี้เริ่มล่าแล้วครับช็อตหลุกมาแล้วช็อตหลุกมาแล้วขอไว้จริงคนดูวันนี้ มันมีปัญหาหลายเรื่องเกิดอะหลุดทั้งฝั่งเทเลทับบี้แล้วก็ฝั่งผมเลยขออภัยนะแชท <laughs> มันเป็นไลฟ์สดอะผมไม่สามารถแก้ได้จริงโอเคอุ้ยไวมากไวมากเวอร์ เวอร์จริงโบไม่โหยังโบได้ไม่ถึงไม่นานเริ่มแล้วโอ้โห เทเลทับบี้เวอร์จริงเขาใช้เวลาล่านานโอ้ยล่าไวมากเอาละศึกจังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมตอนนี้เทเลทับบี้ได้เริ่มไล่ฆ่าแล้วนะครับผมเทเลทับบี้เก็บไปแล้ว1ลายแล้วมีบิลเดอร์แมนนะฮะผมบิลเดอร์แมนตอนนี้อุ้ยมีป้อมยิงโป้งแปงป้องแปงแล้วก็พังไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ทีมเทเลทับบี้เขาจะทำยังไงเขาจะหาทางแก้ แก้ทางทีมคุณกันยังไงนะครับผมโอ้ตีไปแล้วหนึ่งทีนะฮะทีมคุณกันยังหาจังหวะยังไงอุ้ยสองทีมนี้บอกเลยว่าอ่านชื่อทีมง่ายมากรู้สึกสบายใจเหลือเกิน <laughs> จะได้อ่านไม่ยากอะสองทีมนี้โอ้โหจับไวมาก killer ทีมเทเลทับบี้อย่างตึงครับผมเรียบร้อยโอ้โหเหลือสองคนแล้วไวเวอร์ไวมากเอาครับจังหวะนี้เทเลทับบี้เอาไงต่อเหมือนทีมคุณกันทีมกันจะมีแผนนะครับผมมีแผนอะไรหรือเปล่าเหมือนจะสับขาหลอกหรือเปล่าทูทามเอาไงอุ้ยโดนตีนะครับผมโดนกระโดดตี skill เจสันนะครับผม skill ที่ hitbox โคตรกว้างนะครับผมเพราะฉะนั้นโดนก็ไม่ต้องแปลกใจเอาแล้วจังหวะนี้เอาไงอุ้ยทูทามวิ่งวนนะครับแล้วจังหวะนี้อุ้ยไม่โดนตีไม่โดนตีแล้วเอาไงเอารอดไหมไม่อุ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่แล้วเขาหลบอุ้ยโดนไปแล้วนะครับผม survivor คนที่3ของทีมกันนะเอาไงครับ killer เทเลทับบี้ไล่ฆ่าอุ้ยโดนโอ้โหจิ้มไปจิ้มช้าไปนิดนึงแต่ยังถ่วงเวลาได้อยู่เหลือ18เขาไม่น่ามีชีวิต2ผมดูแล้วแย่แล้วแย่แล้วอู้โดนจับจนได้นะครับผมโอ้เรียบร้อย last man standing ได้บรรเลงขึ้นแล้วนะครับผมมาเจสันได้เริ่มขึ้นแล้วเนาะทีมเทเลทับบี้ได้เจอ last man standing คนสุดท้ายของทีมกันแล้วนะครับและจังหวะนี้เอาไงโอ้โหโดนตีเลยครับไม่ให้ทันตั้งตัวเลยครับผมตอนนี้จังหวะนี้เอาไงเทเลทับบี้เขาจะฆ่าคนนี้ได้หรือไม่ถ้าทีมนี้เขาจะเป็นความหวังสุดท้ายของทีมกันก็ได้นะครับใครจะไปรู้ถ้าเขาสามารถรอดใน last man standing ได้บอกเลยว่าทีมมีความหวังมากอ้าวแย่แล้วกดพลาดนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมทีมกันเรียบร้อยครับจบเกมมาดูกันว่าทีมเทเลทับบี้ใช้เวลาในการฆ่ากี่นาทีนะครับคนดูเขาใช้เวลาไปทั้งหมดว้าว2นาที27วินะครับแป๊บหนึ่งบันทึกเวลาก่อน2นาที27วินะครับโอเคเรียบร้อยได้คำตอบแล้วอู้ไวมากโอเคต้องไปรอลุ้นแล้วครับว่าการจะใช้เวลาฆ่าไวกว่าหรือเปล่าเซตที่2ตาที่2นะครับผมเรียบร้อยครับเออร์เลแซนเล่นเป็น killer แฮะมาเรามาดูกันดีกว่าว่าตานี้ทีมคุณกันเขาจะมีวิธีแก้ทางยังไงหรือเปล่าหรือเขาอาจจะ speedrun เก็บก็ได้ทีมเทเลทับบี้ได้เปรียบสุดๆใช่แล้วเนาะช่วงที่ผมหายไปเกิดอะไรขึ้นบ้างเอาละครับผมจังหวะนี้เทเลทับบี้ทีมเทเลทับบี้เหมือนเขาจะแยกย้ายกันนะครับเหมือนจะแยกกลุ่มกันนะจังหวะนี้เอาฟันไม่โดนนะครับผมโอ้โหเอาไงจังหวะนี้ทีมคุณกันทีมกันจะหาจังหวะยังไงเปิดตาแล้วครับชี้ชี้ชี้ฮ่าฮ่าฮ่าวิ่งไปนู่นนะครับเหมือนทีม killer ของกันทีมกันเขาจะเล็งจากการ guess ฝั่งเทเลทับบี้ก่อนนะครับผมจังหวะนี้วิ่งไปแล้วใกล้ถึงตัวแล้วนิดเดียวอุ้ยกับดักเคลียร์ก่อนไหมเคลียร์ไหมเคลียร์เรียบร้อยครับผมอุ้ยเคลียร์เรียบร้อยจังหวะนี้วิ่งล่าต่อวิ่งไล่ล่าแล้วโยนกับดักโยนเซตเรียบร้อยแล้วเขาเคลียร์นี่ระเบิดตู้มเลยแล้วไปไหนต่ออุ้ยป้อมปืนเรียบร้อยตีถ่วงเวลาไปอีกนิดนึงนะฮะป้อมพังแล้วครับจังหวะนี้เอาไงต่อทีมกันเขาจะล่ายังไงฮะเขาเหมือนเขาจะเล็งเป้าหมายเหมือนจะเอา gate ให้ได้ก่อนนะคนดูเหมือนเขาจะเล็ง gate ก่อนแท้เหมือนเขาจะตัด sentinel ฝั่งนู้นก่อนในหัวเขาน่าจะวางแผนว่าอาจจะต้องการที่จะกักการ sentinel ก่อนจะได้ไม่มีตัวมารบกวนประมาณนั้นนะเท่าที่ผมให้เดานะไม่ก็อาจจะอยากฆ่าเขาพอคิดน่าจะมีแผนอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่ใช่สมาชิกทีมพวกเขาเอ้าเดินเหยียบกระดักเฉยเลยไม่เป็นไรครับอุ้ยแย่แล้วโดนหรือเปล่าโอเคไม่โดน suppress mine นะครับผมจังหวะนี้เอาไงเจสันอุ้ยฟันโดนแล้วครับจังหวะนี้เออร์เลแซเราฟันโดนแล้วนะครับทีมกันนะครับทีมกันฟันเทเลทับบี้โดนแล้วนะครับจังหวะนี้เอาไงเทเลทับบี้โอ้โหเทเลทับบี้เจเกสเราจุกยาวๆนะครับเลือดเหลือ 85% เอ้ย 58% นะครับจังหวะนี้โอ้โห ไล่ล่าอย่างเมามนนะครับผมไล่ล่าอย่างเมามนรอดูจังหวะนี้ฟันไม่โดนนะฮะยังฟันไม่โดนแล้วเอาไงต่อจังหวะนี้อุ้ยโดนไปนะฮะโดนคนเป็นการถ่วงเวลาไปอีกนิดนึงแล้วก็หลบโอ้โหหลบได้ไงวะน่ะหลบได้ไงวะน่ะโอ้โหบอกเลยครับว่าช็อตไฮไลท์ของวันนี้เลยครับผมเอาไง รอดูเฮ้ยเจสันเอาจริงละเอาแล้วครับผมเจสันเขาเปิดตาแล้วนะฮะเขาต้องการรี stamina เพื่อที่จะตามใกล้ขึ้นนะครับผมจังหวะนี้อุ้ยเหลือเวลา1 นาทีครึ่งแล้วเอาไงแย่แล้วทีมคุณกันเขาจะทำได้หรือไม่เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ทีมกันกันนะครับทีมกันสู้ๆนะทั้งสองทีมเลยสู้ๆครับทั้งสองทีมเลยสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะชีชีชีฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วชีชีชีฮ่าฮ่าหมดพลังเจสันเวล100เอาแล้วครับผมจังหวะนี้เหมือนทีมเกตเขาจะเหมือนเป็นเป็นหน่วยแบกนะครับผมเหมือนจะเป็นตัวเป็นหน่วย <laughs> ชนนะครับผมหน่วยรบส่วนที่เหลือจะเป็นหน่วยปั่นไฟนะครับผมใช่ที่เหลือปั่นไฟจ๋าเลยอ่ะที่เหลือเป็น support ล้วนเลย support ส่วน007เป็นตัวปั่นไฟส่วนแท็บวางกับดักให้เพื่อนแล้วก็บิลแมนวางป้อมถ่วงเวลาโห ผมว่านะถ้าทีมกันล่า support ก่อนน่าจะได้เปรียบกว่านะถ้าให้พูดตรงๆทีมนี้ถ้าที่ผมจำไม่ผิดตอนคัดนะทีมที่ทำให้ผมนั้นใช้เวลาล่าฆ่าพวกเขานานก็คือทีม ก็คือคนนี้แหละเนาะน่าจะคนนี้แหละถ้าที่ผมจำได้บอกเลยว่าเป็นเกตที่เล่นเก่งมากครับเล่นเกตดีอ้าวเรียบร้อยครับเกตตายไปแล้วแย่แล้วเรียบร้อยครับผมรู้สึกว่าหน่วยชนเขาหายไปแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแค่3คนแล้วมาดูกันว่าเขาจะใช้เวลาฆ่า3คนนี้กี่นาทีนะครับคนดูตอนนี้ทีมกันเหมือนจะเก็บบิลเดอร์แมนก่อนนะครับเหมือนบิลเดอร์แมนเราจะ ping เล็กๆน้อยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาแล้วสเปซไมล์ตู้มเรียบร้อยเคลียร์ทันนะครับผมเคลียร์ทันแล้วเขาล่าต่อเอาอย่างนี้เอาสเปซไมล์เลยเอาอุ้ยไม่เอา trap หรอถ้าผมว่าเมื่อกี้เอา trap น่าจะได้เปรียบกว่านะแต่ไม่เป็นไรเพราะอันนั้นเป็นการตัดสินใจของเขานะครับผมตอนนี้เขาวิ่งล่านะครับผมอู้ทีมกันเอาไงต่อเลยฟันอู้หูโดนรัวๆเลย combo โหดหรือว่าทีมกันตอนนี้ทีมกันเขามาแล้วเรียบร้อยครับได้เวลาเพิ่มครับผมหูจาก20วิโดดมา50วิแล้วนะครับผมหูได้เวลาต่อเอาแล้วเกมไหลแล้วเกมไหลแล้วจังหวะนี้เอาไงทีมแท็บเอาไงครับผมจังหวะนี้โอ้โหเคลียร์กับดักรัวๆเลยครับเคลียร์กับดักได้รัวๆเลยเอาแล้วอุ้ยเคลียร์รู้สึกว่าต้องเคลียร์เยอะหน่อยนะฮะแถบฝั่งนู้นนี่วางกับดักเยอะมากผมบอกเลยจังหวะนี้เอาไงครับทีมเทเลทับบี้ตอนนี้เขาก็พยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดนะครับเหลือเวลา30วิไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรอดได้หรือไม่และตอนนี้นะครับผมเทเลทับบี้คุณไทม์ GG Easy เลื่อนเหลือ 69% นะครับผมถ้า20วินี้ถ้าเขายังจุกพิ้วอยู่ผมว่ามีสิทธิ์รอดแต่ถ้า เจสันของฝั่งคุณกันเอ้ยยังตี combo อย่างนี้ได้โอเคครับเหมือนจะหมดเวลาแล้วไม่เป็นไรครับผมเรียบร้อยครับผมได้ข้อสรุปนะครับผมจบเกมแล้วจ้าเรียบร้อยครับผมเวลาของทีมคุณการทำได้ก็คือ4นาทีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเลยนะครับทีมที่ได้เข้ารอบต่อไปนั่นก็คือทีมเทเลทับบี้นั่นเองครับผมขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมเทเลทับบี้นะครับผมส่วนทีมคุณกันไม่เป็นไรนะพยายามได้ดีมากๆเลยนะครับผมพยายามได้ดีมากๆแล้วครับ